สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม LINE @7Mscore ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันศุกร์ยังคงมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเยอะเหมือนเดิมนะครับผมก็จะคัดเอา3คู่ในคลิปนี้มาฝากกันเหมือนเดิมครับแต่เริ่มที่ลีกใหญ่กันก่อนนะครับลีกฝรั่งเศสครับเป็นนัดที่4ของฤดูกาลเวลา 02:00 ตรงครับโอลิมปิกลียงจะเปิดบ้านเจอกับนีมส์ลียงเนี่ยออกสตาร์ทมา3นัดมี4คะแนนนะครับจากการชนะ1เสมอ1แพ้ไป1เกมล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้มงเปริเย่มา1-2นะครับ สภาพทีมคืนวันนี้จะไม่มีฮุสเซมอัวอานะครับที่ไปโดนใบแดงจากเกมล่าสุดทำให้จะติดโทษแบนในคืนวันนี้นะครับแถมเมมฟิสเดปายนี่ก็ย้ายไปบาร์เซโลนาแล้วนะครับตัวหลักตรงกลางจะมีบรูโน่แม็กซ์เวลล์กอเน่ครับข้างหน้าก็จะเป็นโอกาสของติโน่คาเดเวเร่นะครับเล่นกับคาวเอกัมบี้ครับฝั่งของนีมส์เนี่ยมี3คะแนนนะครับจากการชนะ1แพ้2ครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับแรนมา2-4นะครับมีเซเนดินเฟอร์ฮัตยาซินเบนราอูครับรวมไปถึงโรแมนฟิลิปโปโตสเป็นตัวทีเด็ดแน่นอนก่อนเกมโอลิมปิกลียงถูกยกให้เหนือกว่าเยอะพอสมควรนะครับชนิดที่ต้องยิงถึง2ลูกครับคือผมมองว่าการไม่มีฮุสเซมอัวอาแล้วก็ไม่มีเมมฟิสเดปายที่ย้ายไปแล้วนี่ถือว่าส่งผลกับลียงพอสมควรในคืนวันนี้นะครับนีมส์จะว่าไปก็แพ้ในเกมที่แล้วมาก็ต้องพยายามเน้นกับการมีคะแนนเหมือนกันนะครับไม่ง่ายครับกับการที่ลียงจะมาชนะขาดถึง2ลูกในฟอร์มแบบนี้ครับวัดใจไปที่นีมส์ทีมเยือนครับผมมองว่ามีมุมเสมอนะครับหรือต่อให้แพ้ก็แพ้ไม่เกิน1ประตูครับ ขยับไปที่ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเวลา 01:45 ครับนัดที่2ของฤดูกาลโคเวนทรีซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ครับโคเวนทรีเนี่ยออกสตาร์ทด้วยการบุกไปแพ้บริสตอลซิตี้มา1-2นะครับตัวหลักมีคัลลัมโอฮาเร่ไทเลอร์วอลเกอร์นะครับข้างหน้าเป็นแมตต์กอดเดนเหมือนเดิมฝั่งของทีมเยือนอย่าง QPR เนี่ยออกสตาร์ทได้ดีมากนะครับเปิดบ้านชนะ Nottingham Forest มา 2-0 นะครับมีลุคอามอสกับลินคอนไดเป็นตัวที่เด็ดแน่นอนก่อนเกมเนี่ยใกล้เคียงสูสีนะครับคือโคเวนทรีเนี่ยเป็นทีมน้องใหม่ครับที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นมาจากลีก2นะครับในฐานะแชมป์ลีก2ครับแต่ว่าเจอกับ QPR ที่กระดูกบอลก็ยังดีกว่านะครับดังนั้นบางแห่งเนี่ยให้โคเวนทรีเหนือกว่าเล็กน้อยด้วยซ้ำครับเชียร์ไปที่ Queen's Park Rangers ครับผมมองว่าคืนวันนี้มีแต้มแน่อยู่ที่จะ1หรือ3คะแนนนะครับ ปิดท้ายที่เวลา 01:00 ตรงครับไปที่ฟุตบอลเอเรดิวิชีลีกของฮอลแลนด์ครับนัดที่2ของฤดูกาล VVV เวลโลครับจะเปิดบ้านเจอกับอูเทรคเวลโลเนี่ยออกสตาร์ทด้วยการบุกไปชนะเอมเมนมา5-3นะครับ3แนวรุกจะเป็นกุสฮุนเน็ตจอจอร์ดคีอาคูมาดิสนะครับรวมไปถึงโจชัวจอนครับฝั่งของอูเทรคเนี่ยออกสตาร์ทได้ดีเหมือนกันครับด้วยการเปิดบ้านถล่มฮีโรวีนมา4-1นะครับมีไซมอนกุตตัสซันคุมจังหวะเกมครับคู่หน้าเป็นอาเรียนดันมาอูเล่นกับกิราโนเคิร์กนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันสนามแห่งนี้เวลโล เปิดบ้านเสมอ 1-1 นะครับแถมเกมเยือนก็เป็นเวลโลที่บุกชนะ 2-1 นะครับถือว่าเป็นบอลที่ค่อนข้างข่มกันอยู่เหมือนกันนะครับดูแล้วอูเทคบุกมาเหนือกว่าครับผมมองว่าเชียร์เจ้าถิ่น VVV เวลโลนะครับในบ้านคืนวันนี้ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุป 3 ทีมครับชอบไปที่นีมส์ ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์และ VVV เวลโลนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับ LINE แอดของเรา @7Mscore ขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ